เสียงกระซิบจากป่าไผ่ ตอน เติบโตแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เสียงกระซิบจากป่าไผ่ ที่ที่คุณจะได้หยุดพัก หายใจเข้าลึกๆ แล้วฟังเสียงเล็กๆ ในใจตัวเองที่อาจหายไปในความวุ่นวายของโลก คืนนี้ หน่อยมาชวนคุยในหัวข้อที่เบา แต่แทงใจมาก เติบโตแบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะบางที คนที่เราชอบเปรียบเทียบด้วยที่สุด ก็คือตัวเราในหัวของคนอื่น หน่อยเคยคิดว่า ถ้าเราดีพอเหมือนคนนั้น สวยแบบคนนู้น พูดเก่งเหมือนคนนู้นอีกคน ชีวิตเราคงไปได้ไกลกว่านี้ แต่พอคิดดีๆ มันก็เหมือนการเอามะม่วงไปแข่งกับแอปเปิลแม้มันจะอยู่ในตะกร้าผลไม้เดียวกัน แต่มันเกิดมาเพื่อเป็นรสชาติที่แตกต่างกัน ลองคิดเล่นๆนะคะ ถ้าคุณเป็นเต่า แล้วมัวไปอิจฉานกที่บินได้ สุดท้ายคุณจะลืมไปเลยว่า คุณว่ายน้ำเก่งกว่าใครหลายตัวในป่า หรือถ้าคุณเป็นต้นไผ่ แล้วมัวไปอิจฉาต้นไม้ใหญ่ที่มีเงาร่ม คุณจะลืมไปว่า คุณคือความอ่อนโยน ที่ทนลมทนฝนได้อย่างสง่างาม ในปรัชญาเต๋ามีประโยคหนึ่งที่หน่อยชอบมาก 自知者明，自胜者强 ผู้ที่เข้าใจตนเองคือผู้มีปัญญา ผู้ที่เอาชนะตนเองได้ คือผู้เข้มแข็งที่แท้จริง คำสอนนี้ไม่ได้บอกให้เราดีกว่าคนอื่น แต่มันบอกว่า เราเก่งขึ้นในแบบของเราเองได้ โดยไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครเลย ข้อคิดบอกเทคนิคใจเบาๆ ในวันที่ใจสั่น เพราะเปรียบเทียบ 1. เลือกเทียบกับตัวเองเมื่อวาน แทนที่จะเทียบกับคนใน IG ถามตัวเองง่ายๆว่า วันนี้เรานอนเร็วขึ้นไหม เราใจเย็นกับแม่มากขึ้นหรือเปล่า แค่นี้ก็พอแล้วค่ะสำหรับการเติบโต 2. จำไว้ว่า ฉากชีวิตคนอื่นเท่ากับไฮไลท์โชว์ ไม่มีใครลงรูปตอนร้องไห้เหนื่อยๆลงสตอรี่ แต่ทุกคนมีมุมแบบนั้น เหมือนกันทั้งนั้น 3. ปรบมือให้คนอื่น โดยไม่ลดค่าตัวเอง คุณสามารถชื่นชมความสำเร็จคนอื่น โดยที่ไม่ต้องลดคุณค่าตัวเองลงเลยแม้แต่น้อย ให้กำลังใจจากใจผู้หญิงคนหนึ่ง หน่อยอยากฝากประโยคนี้ไว้นะคะ บางคนใช้เวลา1 ปีเพื่อไปให้ถึงจุดที่เราอยู่ แต่เรากลับใช้เวลา5 ปีเพื่อก้าวผ่านมันมา ไม่มีใครเดินทางเหมือนกัน เพราะเราถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน วันนี้คุณอาจยังไม่พร้อมเหมือนใคร แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า ก่อนจะปิดตอนนี้ หน่อยขอฝากไว้ว่า การเติบโตที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่การไปให้ถึงก่อนใคร แต่คือการเดินอย่างอ่อนโยนต่อหัวใจตัวเองในทุกก้าว ตอนหน้าจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเอ ที่จะพาเราคุยเรื่อง ความเหนื่อยที่ไม่ผิด และวิธีพักแบบไม่รู้สึกผิด คืนนี้ พักสายตาเถอะค่ะ ปล่อยความกดดันไปสักคืน คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกที่วิ่งเร็ว เพราะที่ป่าไผ่นี้ มีเราอยู่ด้วยกันเสมอ ราตรีสวัสดิ์จากใจของหน่อยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ